ทุกที่หมดแล้วฮะเยอะมาก
อำเภอละคนเลย เหมือนภูเก็ตเลยอะภูเก็ตภูเก็ต
นั่นเลยครับ เริ่ม
สี่
เพิ่มมาหลายปีแล้วครับพี่
ครับจะมีผู้ประกอบการนะ
ห้วยหมีเนี่ย
จังหวัดชุมพรนะครับอันนี้
ภูเขาเราสวยมากเลยนะ
คนไทยหมด ผมจะทำได้ประเสริฐมากเลยนะ
มันแค่เป็นการแค่การศึกษา
จริงนะครับตอนนี้ซ้อมจริงแล้วนะครับพอหลังจากท่านเดินไปจากข้างหลังแล้วท่านนั่งก็จะลุกขึ้นยืนนะครับก็จะขอเรียนเชิญท่านประธานคณะกรรมการอิสลามจังหวัดชุมพรก็จะไล่ไปเรื่อยๆนะครับ เข้าสู่พิธีคือจุดสำคัญครับของงานในวันนี้
โอ้วันเคยทำแล้ว20 ตัวนี่ทำได้เลยใช่ไหมครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขออนุญาตครับ
ขออนุญาตครับขออนุญาตเก็บไป บรรยากาศนิดนึง
อันนี้คัดตัวแรกก่อนใช่ไหม
ครับขึ้นตาชั่งแล้วก็เดินเข้ามาเข้า จับวงแล้วก็
ผมคุ้นหน้าจังไง
เทพเลย ดีไม่กลับกรุงเทพ
พิธีดุอาครับขอเรียนเชิญครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ในวันนี้นะครับท่านประธานคณะกรรมการอิสลามจังหวัดชุมพรอ่านดุอาเพื่อความเป็นสิริมงคลและขอให้พระเจ้าอวยพรเพื่อให้ทุกท่านที่มางานวันนี้ประสบความสำเร็จครับขอเรียนเชิญท่านประธานคณะกรรมการอิสลามจังหวัดชุมพรครับขอเรียนเชิญครับ
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحليم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة، ربنا آتنا قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. ربنا آتنا في الدنيا صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مولانا دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام، وآخر صلى الله عليه وسلم.
ขอขอบคุณท่านประธานคณะกรรมการอิสลามจังหวัดชุมพรผู้จัดการ SME Bank คุณประสิทธิ์วีระสิงห์ท่านผู้บริหารกระทรวงอุตสาหกรรม ผู้บริหาร SME Bank ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชุมพรท่านหัวหน้าส่วนราชการพื้นที่จังหวัดชุมพรท่านสื่อความร่วมมือด้านการยกระดับพัฒนาส่งเสริมและสนับสนุนผู้ประกอบการ SME ในพื้นที่จังหวัดชุมพร ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่าง ในลำดับแรกขอเชิญทุกท่านรับชม VTR แนะนำบริษัท DNZ Consultant จำกัดขอเชิญรับชมครับ
วันถ้าเกิดเรามีวัวมาเราขายวัวออกไปเราได้ตัวละ100 บาทแต่ถ้าคุณเอาวัวนั้นมาชำแหละเราก็แยกส่วนแล้วขายทุกส่วนได้คุณได้140 บาท มีการประสานงานชัดเจนกับกระทรวงอุตสาหกรรมท่านรัฐมนตรีท่านปลัด มาดูเราจะเพิ่มศักยภาพของโรงเชือดที่ชุมพร
ที่มาก่อสร้างของกรมสัตว์ทางกรมสัตว์ผมมองว่าการ สอนของศูนย์ภาครัฐไม่สามารถที่ทำได้แต่ไม่ โรงงานที่ถูกทิ้งร้างไว้เกือบ20 ปีทุกอย่างมันต้องมา
ยากในการดำเนินธุรกิจอุตสาหกรรมโคเนื้อแบบครบวงจร และโมเดลหากโคเนื้อฮาลาลของไทยที่มีกำลังการผลิตสูงที่สุดในอาเซียน
การพัฒนาแล้วก็เพิ่มคุณภาพเพิ่มมูลค่าของเนื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบกระตุ้นเนื้อด้วยไฟฟ้านะครับ เรื่องของการ hanging โดยใช้หลักการ
ภาพลักษณ์ไทยนะครับ โดยการที่จะส่ง เนื้อคุณภาพให้กับสายการบินแห่งชาติหรือการบินไทยนะครับ
ในเรื่องของความเชื่อใจว่าเขากินแล้วเขาสบายใจตรงนี้ผมว่าเป็นจุดขายของประเทศไทยที่เราในเรื่องฮาลาลมาตลอดแต่หรือว่านำในเรื่องของความสบายใจในการกินเนี่ยจะยิ่งทำให้สินค้าฮาลาลของไทยเนี่ยสามารถไปได้ไกลแล้วก็ไปได้กว้างขึ้นครับตลาดหลักของเราที่มองไว้เนี่ยก็จะมองไว้หลักๆก็จะมีอยู่ทานเนื้อเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นทานเนื้อตามวิถีชีวิตประจำวัน หรือว่าทานตามหลักศาสนานะครับเทศกาลต่างๆ ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยก็ต้องการฮาลาลเหมือนกันเพราะเป็นความต้องการเนื้อค่อนข้างสูงเท่าที่ผมทราบเนี่ยก็พยายามมาติดต่อจีนเองก็จะมีเรื่องของความเข้มงวดเรื่องของ ความสะอาดความปลอดภัยของเนื้อนะครับซึ่งผมคิดว่ามาตรฐานเปิดตลาดซาอุดิอาระเบียได้เนี่ยมันก็จะสามารถขยายไปกลุ่ม ภูมิภาคอาหรับได้ทั้งหมดเลยนะครับ
ครับที่กระทรวงอุตสาหกรรมกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม
จังหวัดชุมพรเขต2ท่านสันแซ่ตั้งนะครับท่าน ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมท่านดนัยณัฐ โชติอำนวยท่านอธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ท่านภัสกรชัยรัตน์ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรม ท่านวรวรรณชิดอรุณ สู่มูลค่า 46,362 ล้านบาทภาคอุตสาหกรรมนะครับร้อยละ
สืบเนื่องจากที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมได้ลงพื้นที่จังหวัดชุมพรและจังหวัดระนองเพื่อตรวจราชการและขับเคลื่อนนโยบายพัฒนาเศรษฐกิจในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามัน ซึ่งเป็นหนึ่งในภารกิจของการเข้าร่วมประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนอกสถานที่ครั้งที่ 1/2567 และได้มอบหมายหน่วยงานในสังกัดกระทรวงอุตสาหกรรมขยายธุรกิจของบริษัททั้งภายใน ทั้งภายในประเทศและการส่งออก และได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งพิจารณาให้ความช่วยเหลือสนับสนุนนั้น ธนาคารวิสาหกิจพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและย่อมในประเทศไทยหรือ SME D Bank ซึ่งเป็นสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐหนึ่งในหน่วยงานซึ่งขับเคลื่อนนโยบายของกระทรวงอุตสาหกรรม โดยเฉพาะยิ่งได้มีการร่วมผลักดันการยกระดับการพัฒนาอุตสาหกรรมฮาลาลไทยสู่ตลาดโลกด้วยการสนับสนุนทางด้านการเงิน คือการพาเข้าถึงแหล่งทุน เสริมสภาพคล่อง ขยายกิจการ ควบคู่กับการพัฒนาคือการ
อุตสาหกรรม ท่านพิมพ์ภัทราวิชัยกุล กับผมในนามของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรม และคณะผู้จัดงานขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเป็นอย่างสูง ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีมอบสินเชื่อให้ผู้ประกอบการ SME พื้นที่จังหวัดชุมพรณบริษัทระดับนะครับเศรษฐกิจในอนาคตนะครับทางบริษัทก็ จะดูแลนะเกษตรกร